และคืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ กับ Hollywood Game Night Thailand ค่ะ ใครที่เป็นสายลูกทุ่งเนี่ยเตรียมฮากันได้เลย รับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนค่ะ เปิดบ้านต้อนรับโดยนายฝรั่งวิลลี่แม็กอินทอชนะคะ พร้อมเหล่าผู้เข้าแข่งขันลูกคอระดับเพชรเลยค่ะ เริ่มที่สี่สาวลูกทุ่งนำโดยหัวหน้าทีมสุด strong อย่างตั๊กลีลานะคะ ตามมาด้วยไฮอภาพร ฝนธนสุนทร แล้วก็หลิวอาจาริยาค่ะ ส่วนอีกทีมนี้ก็ไม่น้อยหน้าเรื่องความฮาแล้วก็ความเท่นะคะ กับสี่หนุ่มลูกทุ่งนำโดยยิ่งยงยอดบัวงาม ตามด้วยแจ็คธนพล สมจิตจงจอหอ แล้วก็กุ้งสุธิราชค่ะ ใครจะขิงใครจะ fail ตามเชียร์ตามหาภาษาคนลูกทุ่งกันได้นะคะ กับรายการ Hollywood Game Night Thailand วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมก็คือคืนนี้แล้วค่ะ เวลาเนี่ยประมาณ 2 ทุ่ม 50 นาทีทางช่อง MONO29 นะคะ แล้วก็แฟน ๆ ที่ชมรายการนี้ Hollywood Game Night Thailand ลุ้นรับเสื้อยืด limited ไปใส่เท่ๆกันได้เลย 29 รางวัลค่ะ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ เข้าไปดูกันได้กติกาอยู่ทาง Facebook นะคะ ที่ MONO29 TV นั่นเอง กิจกรรมร่วมสนุกกันง่ายมากเลยทุกคน เพียงแชร์ไลฟ์รายการ Hollywood Game Night Thailand ที่ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ขนาดออกอากาศนะคะ ถ่ายภาพเซลฟี่หรือว่าจะถ่ายภาพหน้าจอก็ได้ ขณะที่รายการออกอากาศค่ะ แล้วก็นำภาพนี้มาโพสต์ใต้คอมเมนต์ภาพกิจกรรม เพื่อป้องกันคนอื่นนำรูปมาใช้นะคะ แนะนำให้ใส่ลายน้ำเป็นชื่อตัวเองบนภาพ หรือว่าทางที่ดีง่ายกว่านั้นเซลฟี่เลยง่ายกว่าค่ะ แล้วก็อย่าลืมเปิดคอมเมนต์เป็นสาธารณะกันด้วยนะคะ ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลได้กับรายการ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้เลยค่ะที่ facebook.com/mono29tv ค่ะ